สวัสดีครับ มาดูเหรียญกันดีกว่านะครับ มีเหรียญเข้ามาอีก 1 กล่องนะครับ ก็เป็นเหรียญถือว่าเป็นเหรียญย่อยๆแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญที่ได้มาจากน้องๆนะครับ <laughs> น้องๆที่เคยส่งเหรียญให้นะครับเขามีเหรียญย่อยๆนะครับ ก็เลยทักหาผมนะครับ ผมก็ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงก็เลยซื้อมาเก็บสะสมนะครับ แล้วก็เผื่อแบ่งปันได้นะครับ นี่นะครับ แกะมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมาจากนครสวรรค์นะครับ มาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ร้านผมเพจผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ ถ้าอยู่จังหวัดเดียวกันก็สามารถ นัดเจอได้นะครับ ขายแบบ เจอตัวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ใช้วิธีส่งดีกว่านะครับส่งไปรษณีย์มาจะประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ เหรียญที่ผมจะซื้อมีเหรียญนี้นะครับ ที่น้องเขาส่งมาให้ผมดูนะครับ มีเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญในลักษณะ เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ เป็นเหรียญในลักษณะเหมือนกับ นิกเกิลเคลือบมันหลุดนะครับ หลุดก่อนที่จะปั๊มก่อนที่จะตีเหรียญนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญ ย่อยๆนะครับ <laughs> ช่วยน้องเขาซื้อนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ปกติพวกเหรียญเนื้อเกินแบบเนี้ยผมไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือ ก็ช่วยน้องเขานิดหน่อยนะครับ ก็คือช่วยซื้อไว้นะครับ ซื้อก็ไม่แพงนะครับ <laughs> เพราะว่าราคาขายออกผมจะขายออกอยู่ที่ประมาณเหรียญละ20-25 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซื้อก็ซื้อไม่ถึง20นะครับ ไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับ นี่เป็นเหรียญเนื้อเกินแบบเนี้ยคือพบเจอบ่อยนะครับ ได้มาทีละหลายๆเหรียญแบบนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญที่ติดมาด้วยนะครับ แต่ว่า เหรียญหลักๆนะครับ ที่ผมอยากจะรีวิวก็คือเหรียญนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิต อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่า ยังไงอ่ะคือนักสะสมเขาไม่ได้เล่นกันอย่างกว้างขวางนะครับเขาเล่นกันเฉพาะกลุ่มนะครับเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่เล่นกันเฉพาะกลุ่มก็คือราคาจะไม่สูงนะครับ เหมือนกับยกตัวอย่างเหรียญ10 บาทปี 31นะอันนั้นนะคือเล่นกันทั่วนะครับ หลัก ไม่ต่ำกว่า 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ ถ้าเป็น 10 บาทปี 31 แต่ว่าเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิต แต่ว่าบางคนก็เล่นนะครับ เล่นกันส่วนน้อย ราคาเหรียญแบบเนี้ยเขา ก็เล่นกันหลักร้อยนะครับ อันนี้คือได้มานะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำว่าเผื่อใครที่เจอแบบนี้ก็เก็บได้นะครับเก็บได้แล้วก็ช่องทางการขายผมก็อยากจะแนะนำว่าลองนำไปขายในกลุ่มซื้อขายก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ก็มีนะครับมีลงขายกันบ้างเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับปกติจะเป็นเหรียญ5บาทนะครับจะมีนิกเกิลเคลือบนะครับแล้วก็เหรียญ เดี๋ยวหาตัวอย่างก่อน นี่นะครับอันเนี้ยคือตัวอย่างของเหรียญ5บาท แต่ว่าเป็นเหรียญ5บาทเขาเรียกว่าเหรียญดิบเหรียญตัวเปล่าที่ยังไม่ได้ทำการปั๊มเหรียญตีเหรียญนะครับเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นเหรียญ5บาทแบบเนี้ย ก่อนที่จะมาเป็นเหรียญนี้นะครับ เป็นแบบนี้มาก่อนนะครับเป็นเหรียญดิบแบบนี้แล้วก็ไอเหรียญดิบนี่แหละนะครับเอาเข้าไปตีเหรียญเอาเข้าไปปั๊มเหรียญนะครับเหรียญที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่า เหมือนกับเหรียญดิบอันเนี้ยนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นทองแดงแล้วก็มันจะมีนิกเกิลเคลือบนะครับไอเหรียญดิบบางเหรียญเนี่ยนิกเกิลเคลือบแบบนี้มันหลุดออกนะครับมันหลุดออกก่อนที่จะเข้าไปตีเหรียญปั๊มเหรียญนะครับ แล้วก็ออกมาก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับต้องดูตัวหนังสือด้วยนะครับตัวหนังสือ ตรงนี้จะต้องคมชัดนะครับไม่ใช่ว่าเคยมีนะครับเอาเหรียญปกติแล้วก็มาลอกแผ่นแกะมาความพยายามแกะแผ่นนิกเกิลเคลือบออกนะครับอันนั้นก็คือมันจะดูได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าผิวมันจะไม่เรียบ นะครับผิวมันจะไม่เรียบสนิทแล้วก็ยังไงอ่ะตัวหนังสือจะไม่คมนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับ มารีวิวให้ดูแล้วก็มาแนะนำนะครับเผื่อว่าเป็นเหรียญทางเลือกในการเก็บสะสมนะครับส่วนราคาก็คืออยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายมากกว่านะครับแต่ว่าที่ผมเห็นซื้อกันอ่ะก็เหรียญละ150 200อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็คืออยู่ที่ความสวยงามของแต่ละเหรียญนะครับอันนี้คือข้อมูลนะครับมีการซื้อขายกันบ้างในกลุ่มซื้อขายนะครับก็หลัก10หลักร้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักร้อยต้นๆนะครับเล่นกันไม่แพงนะครับเพราะว่ากระแสไม่ค่อยมีนะครับเล่นกันเฉพาะกลุ่มนะครับ อันนี้ก็คือได้มา1เหรียญนะครับก็พอเข้าใจนะครับคือกระบวนการผลิตเหรียญอ่ะ มันก็ศึกษาได้ไม่ยากนะครับการที่เราจะเล่นเหรียญแบบ เหรียญแปลกเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเราก็ต้องรู้ที่มาที่ไปนะครับรู้ขั้นตอนการผลิตเหรียญว่า มันมีที่มายังไงนะครับเราจะได้แบบ มาศึกษาแล้วก็มาตรวจสอบเหรียญได้นะครับว่าเหรียญที่เราได้มา <coughs> มันผิดพลาดจากการผลิตจริงหรือว่า เป็นเหรียญดัดแปลงจงใจทำให้เหมือนผิดพลาดนะครับคือเราต้องศึกษานะครับเราจะได้ ไม่โดนหลอกนะครับเหมือนผมก็ต้องศึกษาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีคนส่งเหรียญมาขายส่งเหรียญให้ผมดูเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดผมก็ขาดทุนทันทีนะครับอะไรที่ผมไม่แน่ใจผมก็จะไม่ซื้อนะครับก็จะซื้อแต่ที่ชัวร์ๆนะครับ นะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมีเหรียญเข้ามาแล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับ ก็ได้ปีกาญจนาภิเษกมานะครับพอดีผมยังไม่เคยได้ปีกาญจนาภิเษกมานะครับก็เลยซื้อของน้องเขานะครับเพราะว่า ราคาไม่สูงนะครับราคาแบ่งปันเป็นกันเองนะครับเพราะว่า เคยซื้อขายกับน้องเขามานานนะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับเพื่อเป็นทางเลือกในการค้นหาแล้วก็สะสมนะครับส่วนใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อนะครับต้องการที่จะขายถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจนะครับหรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ FC ทางเพจ Facebook ก็จะติดต่อทางข้อความเพจสะดวกกว่าส่วน FC ทางช่อง YouTube ก็จะติดต่อทางไลน์นะครับก็ติดตามรับชมแล้วก็ติดต่อได้นะครับ นะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ